เนาะทุกคนเนาะมื่อนี้ค่อยมีเทคนิคหนึ่งที่ว่าจะมาแบ่งปันให้ทุกคนเนอามาเบิ่งน้ากันว่ามันจะเป็นเทคนิคการเทรดแบบใดเนาะทุกคนเนาะคือเทคนิคนี้เนาะเฮาจะไซนนี่แน่นอนเนาะหนึ่งเลยเนาะจะมีเส้นตัวนี้เลยเนาะทุกคนเนาะ่า2เส้นตัวนี้เนาะ moving average double เนาะทุกคนเนาะและตัวนี้เนาะจะเป็น macd เนาะทุกคนเนาะหลักๆเนาะอยากให้ทุกคนหูเนาะแนวโน้มของตลาดเนาะว่ามันเป็นเทรนด์ขาลงบ่ หรือว่ามันเป็นเทรนขาขึ้นหรือว่ามันไซเว่าอหรือว่ามันไซเว่ยทุกคนเนาะโอเคเนาะอ่าเมื่อนี้เนาะคอยเอางบมาห้าสิบเอ็ดเหรียญทุกคนเนาะจะเอามาเก็บกาไรเนาะสิบเหรียญต่อหอบเนาะโดยการใส่เทคนิคการเทดหูแบบแบบนี้เดี๋ยวทุกคนได้อ่าโดยการใส่เทคนิคเทดหูแบบแบบนี้เนาะโอเคเนาะมาสังเกตมึงเลยเนาะคือค่อยสังเกตเห็นเนาะสองเส้นตัวนี้นี่เนาะมัน ไเวอยู่นังสงเที่พาผพานมาเมื่อกี้นี้เนาะถาว่ามันเป็นเทรนแบบนี้เนาะเฮาจะตามแทงแทนรอท้าถาว่ามันไซเวเฮาจะส่วนแทงแทนรอท้าอ่าแล้วเฮาจะคุ้นเงินเอาเนาะบัวให้พลาดเกินสี order deep, ่ออเดอร์ติดเฮาจะมีกําไรโอเคมาเบิ้งน้ากันเลยเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวจะอธิบาตไปพร้อมเนาะออเดอร์แรกไปสามเหรียญไปสามเหรียญเนาะ คือตอนนี้เนาะสังเกตเห็นว่ามันค่อนข้างที่จะขนาดเห็นบ่กเนาะเซเนบเอซีดีกับขนาดฉะนั้นเขาเลือกที่จะส่วนก่อนเด้อโอเคซื้อขึ้นไปในเมื่อแทงเทียนแดงตัวนี้เนาะอ่าแทงเทียนตัวนี้มันเป็นสีแดงเนาะแทงเทียนรอท้าออกว่าเดอร์นี้มันเป็นสีแดงเนาะเขาเลือกที่จะซื้อขึ้นไปหมายความว่าเขาเลือกที่จะส่วนแทงเทียนรอท้าอ่าส่วนแทงเทียนรอท้าเนาะทุกคนเนาะอ่ะมาเบิ้งน้ำกัดเนาะว่าเขาจะ ได้กำไรต่างเปลาเนาะทีว่าเขาวางไว้บ่เนาะเอาต้นขึ้นมาห้าสิบเหรียญเนาะเขาจะเก็บสิบเหรียญต่อหอบแล้วทุกคนเนาะโอเคน่าจะวินออเดอร์แรกกันบ่เพราะว่าช่วงนี้เนาะมันยังใส่เวยู่อ่ามันยังใส่เวยู่อกันเลยเฮ็ดให้เขาเลือกที่จะส่วนแทงเทนก่อนเนาะโอเคเนาะทุกคนเนาะมาไปต่อเราจะไปสามเหรียญนี่คือเก่าเนาะเป้าหมายคือสิบเหรียญต่อหอบแล้วทุกคนเนาะ ่าสังเกตเบิรงเลยเนาะโอเคเนาะรู้สึกว่ามันยังขนาดบอกเส้นมันก็ยังติดแปะเนาะโอเคอะเขาเลือกที่จะส่วนนี้คือเกาด้อเขาเลือกที่จะส่วนซื้อขึ้นไปในมือแท่งเท่ยนี้เนาะมันเป็นแดงเราจะซื้อขึ้นไปเนาะเอาเบิรงว่ามันจะขึ้นได้บ่เนาะแต่ว่าสังเกตเบิรงเนาะเริ่มมีแนวโน้มเนาะเริ่มเริ่มเริ่มที่จะนวโน้มผ่าลงเนาะแต่ว่ามันก็เนาะโอเค เดี๋ยวเขาจะเอาตัวนี้เอาก่อนเนาะตัวนี้นี่มันผ่านมาเมื่อกี้นี้เนะาะผ่านมาเมื่อกี้นี้อ่าเดี๋ยวเขาจะมาตีใหม่เนาะมาตีใหม่เดี๋ยวทุกคนเด้อโอเคขึ้นไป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 อ่าโอเคเขาจะมาตีลักษณะแบบนี้เนาะจุดนี้เลยอืออ่ามันจะไซเวอยู่ในกอบนี้เนาะปึ๊บโอ้ทะลุขึ้นไปละมาเลือกที่จะส่วนเดทุกคนเด้อเห็นบ่อ่าดีดลงมาละ ดีออกมาลวโอเคมาปั๊บเงินเนาะไปอีกสามเหรียญนะทุกคนเอาไปอีกสามเหรียญเด้อโอเคมันทะลุขึ้นไปเนาะอ่าบันนี้เด้อทุกคนเด้อเขาจะเลือกตามเนาะเขาจะเลือกตามแทงเทียนโอเคซื้อลองตามเบิ้งเนาะบันนี้เนาะลองตามเมึงเด้อทุกคนเด้อตามเขาก็ต้องตามให้มันสุดเนาะถ้าว่าส่วนเขาต้องส่วนให้มันสุดเนาะทุกคนเนาะมาเบิ้งว่ามันจะเปลี่ยนระเบ้อเนาะอ่ามันจะเปลี่ยนระเบ้หรือว่ามันจะใส่เวตอ่อทุกคนเนาะอ่ะโอ้ขึ้นไปละอ่าขึ้นไปละ มันทะลุก็เนาะมันทะลุกบขึ้นไปแล้วกันเนาะทะลุกรอบนี้ขึ้นไปเนาะโอเคอ่าเห็นบอแน่นอนเนาะถ้าว่าเขาเห็นเนาะเส้นมันเริ่มที่จะตัดเนาะขนาดกันเนาะงอคืองอขึ้นเนาะอ่างอขึ้นนี่แน่นอนมันมีโอกาสเนาะมันมีโอกาสที่จะเป็นเทรนเนาะเป็นแนวโน้มเนาะทุกคนเนาะอ่าโอเคเนาะโอ้ยังอีกหนึ่งเหรียญก็ได้ต่างเปล่าเนาะเทคนิคเครดง่ายๆเนาะทุกคนง่ายๆเนาะ ถ้าว่ามันเป็นไซเวียเนาะเขาจะส่วนแทงเทียนราถ้าถ no. mm ้าว่ามันเป็นเทรนเนาะทุกคนเนาะเขาจะตามอว่ามันเป็นเทรนอันนี้เขาตามแดงเนาะแดงมาลายไหมตามแดงตามแดงเขาก็มีกําไรเนาะอ่าเช่นขึ้นเนาะเขาตามเขียวตามเขียวตามเขียวเนาะตามแทงเทียนเราถ้าเขาก็มีกําไรเนาะทุกคนเนาะถ้าว่ามันไซเวียปุ๊บเนาะมันสลับเน้เนาะทุกคนเนาะอ่าแทงเทียนเราถ้าเป็นเขียวมันออกแดงนี่เขาวิ่นเนาะมันเขียวเข้าไปแดงวิ่นเขียวแดงวิ่นเห็นปะ มันจะเป็นล like ักษณะแบบนี้เนะทุกคนเนาะสิ่งสําคัญเนาะเขาจะเดินเงื่อนให้เป็นเนาะถ่าว่าเขาคูณเงื่อนนี้โบพาร์ดฮอตซี่ไม้นี่ค้าพ้องเนาะทุกคนไซส์นาดนี้ค้าพ่อว่าทุกคนจะเห็นกาไรเห็นบ่แนวโน้มมันเริ่มที่จะเป็นขาขึ้นละเห็นบ่เขาตามเนาะเมื่อกี้นี้เนาะเขาตามเขียวอีกวินเห็นบ่อ่าในเมื่อมันเป็นเทรนมันจะเป็นเขียวหลายไม้เนาะมันจะเป็นเขียวหลายไม้เลยทุกคนเนาะส่านเนาะทุกคนเนาะสำหรับเทคนิคนี้ก็เอาไปใส่เนาะทุกคนเนาะเชฟของ กราฟของทองคำเนาะทุกคนเนาะกราฟของทองคำเนาะอ่าก็ได้ผลเนาะช่วงนี้เนาะได้ผลหลายขนาดเห็นบ่ก็ลองเอาไปฝุกฝนเบิ่งเนาะทุกคนเนาะก็ลองเอาไปฝุกฝนเบิ่งเดินเนาะแน่นอนเนาะทุกๆการลงทุนมันมันมีความเสี่ยงเนาะทุกๆการลงทุนมันมีความเสี่ยงเนาะฉะนั้นทุกคนจะไปลงทุนอี่อย่างกระตามเนาะทุกคนต้องมีความรู้เนาะศึกษากับมันให้ดีๆเนาะทุกคนเนาะอ่าสำหรับเด็กเทดเนาะทุกคนเนาะก็เป็นเฟตฟอร์มนึงเนาะที่ว่าคอยกำลังเทสอยู่กับ สามารถสร้างกำไรได้เนาะถตว่าเขาบวโโภคนี่แน่นอนเนาะอ่าเขาจะสร้างกำไรได้แน่นอนเพราะว่าแน่นอนผลตอบแทนมันก็สูงเนาะทุกคนเนาะความเสี่ยงมันก็สูงคือกันเนาะสิ่งสําคัญเลยเนาะเขาต้องมีความผูกกับมันเนาะอ่าเห็นบ่เพียงแค่สามซีวิตเท่านั้นเขาก็ได้เงินแล้วเนาะสามชีวิตเขาก็เสียอ่าดังนีิแหละเนาะเขาต้องยอมรับความเสี่ยงมันได้เนาะทุกคนเนาะบอกว่ากระดานเทศตัวใดเนาะทุกคนเนาะมันก็มี ข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปเนาะขึ้นอยู่กับว่าเฮาถนัดตัวใดละเฮาเทศตัวใดเฮาสร้างกำไรได้เนาะเฮากับเทศตัวนั้นเนาะทุกคนเนาะโอเคเนาะก็ฝากให้ไปศึกษาเบ้างเนาะสำหรับมือใหม่เนาะทุกคนเนาะสำหรับคลิปสอนรายละเอียดยดังไงแตกต่างๆกันมี่เนาะทุกคนเนาะวิธีสม,มัครเนาะสม,มัครง่ายๆเพียงใส่อีเมลเนาะเฮาสมัครเฮาเข้ามาเทศเนบะ้างเนาะอ่าเฮาเห็นว่าเนาะมันยากเกินไปมันบ่เหมาะกับเฮ้ากับบอเทศเนาะทุกคนเนาะแน่นอนแต่ว่า เอาบอศึกษากับมันบอเห็นหูกก็มันดีๆในการยากที่จะสร้างกําไรได้เนาะทุกคนเนาะอ่าหลายๆคนที่ว่าที่เสียเนาะย้อนความรู้อารมณ์ของตัวเองล้วนๆเนาะทุกคนเนาะอ่าะนั้นการล่องเอาไปศึกษาเบื้องเนาะสำหรับเทคนิคการเทศรูปแบบแบบนี้ทุกคนเนาะค่อยใส่เทศกับรู้สึกว่ามันได้ผลเนาะมันสร้างกาไรได้ก็เลยอยากเอามาแบ่งปันให้ทุกคนเนาะทุกคนเนาะโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เฮ็ดมากบ่ได้เป็นการสักส่วนแต่ยังไ้เนาะทุกคนเนาะแต่ว่าหลายๆคนเนาะขอมาว่าอยากให้มาแบ่งปันเทคนิคการเทศเนาะที่ค่อยใส่เทศ ให้เบิ่งแน่นเนาะก็เลยเฮ็ดให้มาแบ่งปันให้ทุกคนเนาะ่องทางของ u t u b e เนาะทุกคนเนาะโอเคเนาะก็รลองไปนา้าใเบิง่งเนาะทุกคนเนาะถ้าว่ามันเป็นเทรนเนาะอ่าสังเกตเบิ่งเส้นในเมซีดีเนาะมันเป็นเทรนดเขาจะตามสีแทงเทียนเนาะอาเขาต้องตามนี่ผ่านไม้นึงเขาก็ต้องตามอีกเนาะผ่านไม้2ก็ตามนีอีกผ่านไม้3มก็ตามอีกเนา,ตานะตามจนกว่าเขาจะวินเนาะและเฮาสามารถเลือกเอาแบบนี้เนาะเาว่าเฮาจะตามแทงเทียนต่อหรือว่าว่าเขาจะส่วนแทงเทียนเนาะทุกคนเนาะ กะเบิงตามงบของเขาเนาะอ่าก็าเอาไปฝึกฝนเนาะฝึกเทรดเดมโมมันได้ผลแล้วเขากะเขากะเอามาใช้ตัวจริงนะทุกคนเนาะเงินเดโมก็มีให้เขาฝึกฝนเนาะอ่าเดโมกับเงินจริงกับเทรดอยู่ในกราฟอันเดียวกันทุกคนเนาะสนั้นกับศึกษาให้ดีดีนะทุกคนเนาะอ่าโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้กะเอามาแบ่งปันให้ตัวน,นี่นะทุกคนเนาะหรือว,ว่ามีจุดใดที่ว่ายังบอ่เข้าใจก็สามารถคอมเมนต์เนาะได้เลยทุกคน,นได้ดนเดนาะโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้กะ ไว้เพียงเท่านี้เนาะอย่าลืมกดไลค์ like, กดแชร์กดติดตามให้ได้ทุกคนเด้อนะหวังว่าทุกคนเนาะจะได้เทคนิคการเทรดแบบดีๆแบบนี้เนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวจะมาแบ่งปัน,ปนให้อีกเด้อทุกคนเด้อบ๊ายบายทุกคน